รถกระบะมือสองงบไม่เกิน 500,000 บาทหรือ 400,000 กลางๆเท่านั้นเองไฮไลท์สุดๆ
ก็
คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ด้วยวันนี้รีบเอามาก่อนเลย
อีซูซุ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,000 บาท
ใช่แล้วน่าซื้อมากเลย
7,000 กว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูกรีวิว EP 83กลับมาแล้วค่ะ
เย้ อ่ะวันนี้หัวข้ออะไรคะลูก
วันนี้พบกับรถกระบะมือสองงบไม่เกิน 500,000 บาทหรือ 400,000 กลางๆเท่านั้นเอง
ก็ราคา400,000 กว่าๆค่ะ
ใช่คุณแม่ แล้วก็วันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าๆเอง
7,000 กว่า
น่าซื้อมากเลยอันเนี้ยปี 2023 เราก็เลยคัดมาเลยกระบะแคบ
อ่าฮะ ก็คือวันนี้เราเอากระบะแคปปีใหม่ๆมาให้ดูกันก่อนนะคะ
ค่ะ
คือเราแทบไม่เคยรีวิวเนาะส่วนใหญ่เราจะรีวิวกระบะ4
ใช่
ประตูหรืออะไรยังไง แต่วันนี้จะเอาเฉพาะแคปมาให้ดูแล้วก็ราคาก็ประมาณ 400,000 กว่าๆนะคะอ่ะแล้วน้องขิงลองดูดิว่าอะไรยังไง อันนี้ EP เท่าไหร่นะ
83 ค่ะ
EP 83 วันนี้อาจจะดูตาตุยๆกันสักนิดหน่อย
ติดขัดติดขัดมาก เมื่อกี้เปิดก็ติดติดอะไรก็ไม่
เออ
น่าใช่โอเคเรามาคันแรกเลย
อ่ะได้อ่ะโอเคเข้าเรื่องเลยอ่ะขิง
อ่ะค่ะ เรามาเปิดคันแรกเลย Toyota revo 2.4e คุณแม่
เอ้ยขิงหนูสังเกตอะไรไหมสี่คันเนี่ยแบรนด์ไม่เหมือนกันสักอันเลยนะ
ใช่แล้ววันนี้เราคัดมาทุกแบรนด์
ทุกเป็นแคปทุกแบรนด์นะคะ ที่เราเอามาให้ดูวันนี้
ที่เรามีที่ร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
มีอะไรบ้าง
ก็คันนี้นะคะ revo ที่แจ้งไป 2.4e คันนี้ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทคุณแม่
485,000 บาทปีอะไรคะลูก
ปี 18 ค่ะ
ปี 18 เครื่อง 2004 นะคะ ตัว 2.4e
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นแคปเตี้ย
คันนี้ ใช่แล้ว คันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 200,000 โลนะคะ
อ่าฮะ
ใช่แล้ว คันนี้ก็ที่แจ้งไปผ่อนเริ่มต้น 8,084 งวดเนาะ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
8,000 ประมาณ 8,084 งวด
ประมาณ 8,084 งวด
ได้แคปนะคะ ข้างหลังมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิ
มีแคลรี่บอยให้แล้วคันน
มี Carryboy ให้
ี้ ให้เปิดให้ดูข้างในดีกว่า เพราะว่าปี 18 ข้างในใหม่มากเลยคุณแม่
อืม ใช่ใช่
ข้างในเบาะหนังยังแบบเนี้ยบอยู่เลยอะ
อ่าฮะ
detail โอเคค่ะ
detail โอเคทุกอย่างนะคะ ลูกได้ cab ได้อะไรยังไง
ใช่แล้วพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วมีจอแล้ว
อันนี้มันเป็น Open Cab นะลูกเห็นไหม
ใช่แล้วค่ะ
เป็น Open Cab Open Cab ได้เป็น Carryboy ก็พร้อมใช้นะคะ
ข้างหลังที่นั่งเขายังไม่แกะพลาสติกออกเลย
อ๋อภายในได้เป็นเบาะหนังดูแลง่าย
การใช้งานดูคือนี่ไม่นี่ถ้าไม่บอกว่า 200,000 โลนี่ไม่รู้นะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ ไม่ 200,000 โลเหรอ
นี่ไม่200,000 โลค่ะ
ดูหนูได้จอได้อะไรด้วยเห็นไหมคะ มีจอมีอะไรให้
แล้วภายในดูดิ เหมือนแทบไม่มีคนนั่งเลย
ภายในเนี้ยบมาก คือบางทีเราถึงบอกค่ะบางทีเราจะดูมาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องมาดูสภาพด้วยนะคะลูก
ใช่ค่ะ
อือหือ
ตอนนี้ถือว่าดูเหมือนใช้งานน้อยมากเลยเนาะ
เออแต่ทำไม
ถ้าบอกว่าไม่เกินแสนหนูก็เชื่อนะ
เอ้ย อันนี้ถูกอันนี้จริงป่ะเนี่ยหนูไม่เกินไม่ถึงเออทำไมมันดูเนี้ยบจังเลยอะ
200,000 200,000 200,000 โล
โอเคเลยนะคะ แล้วก็ได้
ค่ะ
Carryboy เนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยบางทีเราขายของขายอะไรเอาไปบรรทุกของได้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณ
ใช่แล้วคุณแม่ลองเปิด Carryboy ให้เขาดูไหม
เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยโอ้โห Carryboy ก็ดูสะอาด
สะอาด เฮ้ยคันนี้สะอาดมาก
ดูสิคะ เออดูสะอาดทุกอย่างเลยอะ
ค่ะ
เนี่ยอะ เห็นไหมคะเนี่ยดูสะอาดแคลรี่บอยดูไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ
ใช่แล้วฮะ
คือพร้อมใช้เวลาเผื่อไปทำค้าขายหรือว่าเอาไปบรรทุกของเนี่ย คือมันไม่เปียกไม่อะไรด้วยเพราะว่าแคลรี่บอยตัวหนึ่งคุณแม่ว่าติดก็มีลายตังอยู่เหมือนกันนะคะด้วยยี่ห้อของมันด้วย
ใช่
แล้วก็
คันนี้รายละเอียดเนียบนะ
ดู liner เขา liner ก็ดูสะอาด ไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณแม่ว่าใช้งานได้เลยคันนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม คือถ้าให้ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่แล้ว
ก็คือเนี่ยถ่ายของเหลวอะไรยังไง set up อะไรให้เรียบร้อยก็เอาไปใช้งานได้เลยนะคะอ่ะต่อไป
อ่ะโอเคก็จบไปแล้วคันแรก
ต่อไปคันไหนเอ่ยอันนี้คันนี้ผ่อนประมาณ 8,000 ใช่ไหมคะลูก
ถูกต้องค่ะคันนี้ผ่อนประมาณ 8,000
ราคา 485,000 บาทหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ
พร้อมใช้งานเลยนะคะ
โอเคครับคันนี้คุณแม่ไฮไลท์สุดๆคันนี้ รถเพิ่งเข้าใหม่ด้วยวันนี้รีบเอามาก่อนเลย
อีซูซุ
Isuzu D-Max Highlander
ค่ะ
ตัวแคป 2.5Z ราคาอยู่ที่
2.5Z
429,000 บาท นี่ผ่อนประมาณ 7,000 อันนี้ปี
429,000 บาทเอ้ยปีอะไรนะ
2012 ค่ะ
ปี 2012ปี 2012 ปกติมันจะเป็นหน้าเก่ากับหน้าใหม่
ผ่อน 7,000
แต่ตัวนี้ได้เป็นหน้าเขาเปลี่ยนโฉมเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอ้420,000 กว่า ผ่อนเริ่มต้นประมาณ
ใช่
7,000 บาท
ใช่แล้ว
โอเค ไอตัวนี้ได้เป็นตัวสูงด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะได้เป็นตัว
คัน
Highlander
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ Highlander นะคะ
คันนี้ก็คือรีบเอามาเลยคุณแม่ อยากให้ดูรายละเอียดข้างในก่อนคันนี้ไมล์182,000นะคะ
180,000ใช่ไหมคะ
ลองเข้ามาดู
180,000ก็ถือว่า
เฮ้ยเบาะเขามีแต่งเบาะหลังเพิ่มเติมให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเขาเปิด
เปิดตรงนี้ค่ะ โอเค
เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นแคปเปิดได้นะคะ มีเครื่องเสียงไว้ข้างตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องไป test อีกทีหนึ่งก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะคะ
ใช่
ก็มีตีตู้มาข้างล่างค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดูรายละเอียดภายในอันนี้ได้เป็นเบาะอันนี้เป็นเบาะผ้าเนาะเมื่อกี้เบาะหนัง
ถือว่า เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ภายในสะอาดทุกอย่างนะคะ
ค่ะ ใช่
คันนี้ก็คุณแม่ว่าดูแล้วไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วเหมือนกัน
คันนี้ก็เนียบ
เฮ้ยขิงเราเปิดดู ให้เปิดดูตร
ตรงข้างหน้านะ
งข้างหน้านิดนึงก็ได้ค่ะว่าอะไรยังไงบ้าง
ได้ค่ะเพราะว่า
คือบางทีพอกระบะเราจะไม่ค่อยได้เปิดให้ดู
ปี 2012
เพราะว่าค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ใช่แต่ไม่เป็นไรอันนี้
มันหนักสำหรับเราผู้หญิงสองคนเหมือนกันนะคะ ค่ะ ไหนดูซิว่าอะไรยังไงบ้าง
ได้ไหมคะ
ได้
ช่วยอึ๊บ
โอเค
โอเค
เนี่ยดูก็ได้ค่ะ เนี่ยทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ได้ค่ะได้คานเดิมนะคะ ได้คานเดิมได้
ค่ะ
แก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมนะคะ
ค่ะ
โอเค คันนี้ได้ราคาเบาๆด้วยนะคะ400,000ต้นๆเองนะคะลูก
ใช่คันนี้ราคาน่าสนใจมากเลยคุณแม่
ภายในสะอาดนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมละ
ค่ะ
ค่ะ โอเคเนี่ยไปดูท้ายที่เป็นยังไงบ้างพวก liner พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสตรีเป็นยังไงบ้าง
มีอุปกรณ์แถมมาให้นิดนึง
มีอุปกรณ์ที่พี่เขาติดไว้หน่อยนึง ค่ะ หนักไหมคะลูก
หนักมาก
อืม
ค่อย
liner ก็ดูโอเคหมด
สะอาด ไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนนะดูว่าเขาก็ไม่น่าจะขนของอะไรหนักหรือว่าเยอะแยะมากมาย
สะอาดทุกอย่าง ใช่ค่ะ อือฮึโอเคได้
ใช้ได้เลยคุณแม่วันนี้รถ
วันนี้รถก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะคะลูก
มาค่อนข้างเนียบนะ ค่อนข้างพร้อมมากไม่มีอะไรเพราะปกติคุณแม่มารีวิวคุณแม่ก็จะคือคอยจับไปด้วยว่า
ขนาดว่ารถปี 12นะ อืม ใช่ว่ารถมันได้เดิมไหมรถมีสีเพี้ยนไหมอะไรยังไงเราก็จะคอยดู
ทำไมรถคันนี้ถึง ใช่
เพราะว่าถ้าดูไปอย่างเงี้ยแบบอะไรรถที่เข้าใหม่แล้วมาดูพร้อมกับลูกค้าเราก็เอ้ยอะไรที่แก้ไขได้เราก็พยายามจะแก้ไขให้หมดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อันไหนที่เราเห็นด้วยตาอย่างเงี้ยเราพยายามจะแก้ให้หมดค่ะ อ่ะหนู
ค่ะ
พอ
ก็จบไปกับคันนี้แท้ๆเดิมๆ
อืม ค่ะ
ผ่อนเริ่มต้นเบาๆ 7,000 กว่าบาทคุณแม่รับประกัน
ได้เลยอ่ะต่อไปคันไหนคะลูก
โอเคคันต่อไปนะคะคุณแม
คันนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเข้าเท่าไหร่นะคะ
่ Mitsubishi Triton
หนูนี่มันสีขาวใช่ไหม
หนูว่ามันเป็นขาวแบบออกมุก
เพราะว่ามันออกขาวจะไปทางบอลบอล
ของเทา
อืม
ขาวค่ะแต่ขาวแต่ว่าตัวที่ลงไว้ขาว
แต่สวยนะ อ่าฮะ
คันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 ค่ะ
490,000ปีอะไรคะลูก
ปี 18.19
ปี18.19เป็นมิตซูไททัน
ก็คือน่าจะเริ่มใช้ช่วง 19 ใช่เพราะว่าเลขไมล์อยากจะบอกว่าคันนี้อยู่ที่ 23,000 เอง
โอ้โหไม่20,000กว่าโลโอ้โหน่าสนใจมากได้
ใช่ไหม 20,000 กว่าโลถือว่าใช้น้อยมาก
อืม
โอ้ถือว่าแทบไม่ใช้เลย
คุณแม่ว่าตอนเนี้ยมิตซูออกมาค่อนดีมากเลยนะคะลูก
ใหม่ๆมาก ค่ะ
คือออกมาได้สวยมากแล้วก็ ดูบึกบึนขึ้น
สีสวยนะคุณแม่ลองดูดิคันนี้มันไม่เหมือนใครนะ
เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปกติเนี่ยคุณแม่ว่ามิซูอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะจะออกมาลักษณะสไตล์หน้ามันจะออกบางๆหน่อยแต่พอมาตัวเนี้ยคือหน้ามันดูบึกบึนขึ้นนะคะมันออกแบบได้ดูอ่ะหนูลองเปิดดูข้างในพี่ก็ถ่ายให้ดู
คันนี้ก็ผ่อนตกงวดละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ โอ้ยคุณแม่ต้องมาเห็น
อือฮึ ค่ะ
เอ้ยหนูว่าฟังก์ชันมันพร้อมมากเลยอะด้วยความที่มันเป็น รถที่ปีค่อนข้างใหม่แล้วด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะอันนี้ก็เปิดได้
รายละเอียดภายในก็เนียบมากการใช้งานก็น้อยคันนี้น่าสนใจนะราคา 499
ไม่ไม้ด้วยไงถูก ใช่ไหมคะ
ใช่เลขไม
ไม้มันได้
ล์ก็น้อยปีก็ใหม่มีคือเอาไปใช้งานก็คือพร้อมแล้วอะ
อืม ค่ะ
มีฟังก์ชันทุกอย่างครบ
อืม
ก็ถือว่าได้เป็นตัวแบบโอเคเลยค่ะมีจอด้วย พวงมาลัย multifunction
ใช่ อ่ะต่อ
เอา
ดู liner ก่อนคือส่วนใหญ่เวลาดู
ไปดูข้างหลัง คันนี้เราอาจจะ ไม่เปิดข้างหน้าให้ดูเนาะคุณแม่เพราะว่า
เพราะว่าด้วยมันใหม่มากคันนี้มีกล้องหลังด้วยนะลูก
มันใหม่มาก
คัน
ขา
นี้มีกล้องหลังด้วย
อ๋อมีกล้องหลังให้ด้วยเหรอ
เนี่ยค่ะมีกล้องหลังด้วย
อ๋อโอเค
มีกล้องหลังดูดิเขาจะออกแบบเห็นไหมคะเนี่ยดีไซน์คล้ายๆกับไอตัว Nissan เลย ไอตัวนี้มันก็คือเพิ่มความเก๋ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวให้ดูจากข้าง
นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาดูเพราะว่ามือกล้องเราก็ค่อนข้างตัวเล็กเหมือนกัน
เปิดได้ไหมไหวปะ
โอเค liner ก็ดูไม่ช้ำนะคะ บางทีเราจะดูรถใช้งานมากใช้งานน้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ ดูการถลอกดูการใช้งาน
ดูจาก liner เหมือนกันนะคะว่ามันโอเคไหมเพราะตัวนี้ก็ เห็นไหมคะมิตซูมอเตอร์ก็เป็นเดิมๆมาจากที่โรงงานเขาเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค สวยงามค่ะ
โอเค
อ่ะหมดหรือยังคันนี้
อ่ะคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผ่อนประมาณ
คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000กว่าเนาะ
8,000 กว่าบาทด้วยความที่รถมันเนี้ยมากใหม่มาก
แล้ว อืมใช่
ใช้งานน้อยก็ไม่จำเป็นต้อง พูดอะไรเยอะอยากให้ลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองจะได้เห็นเลยว่ารถมันใหม่มากจริงๆเนาะแล้วก็รถร้านเรานี่ก็คือคัดเกรดจริงๆอ่ะ
เออใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วอ่ะต่อไปคันไหนเอ่ย
โอเคค่ะมาถึงคันสุดท้ายแล้วมูคันนี้เป็น nissan นะคะ nissan navara ตัว Black Edition ที่หนูว่าหนูจำได้ว่าคุณแม่ชอบแนวเนี้ยเพราะคุณแม่บอกว่าเขาแต่งออกมาได้ลงตัวมากคือเป็นสีแดงที่แบบ
อ่าใช่
ดูไม่เกลอะเป็นสีแดงที่ดูสวยอ่ะ
อันนี้เหมือนเข้าใหม่เลยอะดูดิ เนี่ย
ใช่ค่ะยังไม่ได้ล้างกันเลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่
ยังไม่ได้อะไรยังไงเลยนะคะ
479,000 บาทคุณแม่ปีคันนี้ย้ำอีกทีปี
อืม
2019 นั้นเนี่ยแต่ราคา 479 โอเคมากเลยค่ะก็
อืมใช่ใช่
เบาๆเลยอ่ะ 2.5e นะคะโอเคอันนี้ 2.5e ธรรมดานะคะแต่ว่าคือไอ้ nissan navara เนี่ยเรามีหลายตัวใช่ไหมคุณแม่
อืมแต่นี่ก็เขาเรียกว่า Black Edition
ใช่อันนี้ Black Edition
เออมันจะเป็นตัวชุด มันจะเป็นตัวแต่งเฉพาะของ nissan รุ่นนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเห็นไหมคะเนี่ยแม็กก็จะเป็นเห็นไหมแม็กดำแม็กอะไรหมดเลย ซุ้มล้อดำนะคะ
ค่ะ
ซุ้มล้อดำแล้วก็จะมีแต่งสติกเกอร์ด้านบนกับหลังคา
ค่ะ
ก็คือเป็นรุ่นเฉพาะของเขาเลย
อันนี้ขอแก้ใหม่ทีนะคะอันนี้เลขไมล์ 65,000 นะคะ
65,000
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ 65,000จริงป่ะลูก
เอาตามข้างหน้าดีกว่า
เออทะเบียนมันถูกหรือเปล่าบางทีเขาเขียนไว้
ใช่เพราะว่าอันนี้น่าจะทะเบียน
เออเผื่อทะเบียนมันไม่ถูก
ค่ะ
เออแล้วเขาก็ปรับ
เพราะว่าน่าจะเพิ่งเข้ามาไม่นานก็เลย โอเคเดี๋ยวให้ดูข้างในกันก่อนไหมคุณแม่
อืมอ่ะดูข้างในที่เป็นไง
คันนี้ก็ผ่อน
คันนี้ก็เป็น open cab เหมือนกัน
ประมาณ 8,000 เหมือนกันนะคะ 479
โอ้โหคันนี้ดู หนู Black Edition เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยทุกครั้งก็จะเป็นเบาะสไตล์นี้หมดเลย
ค่ะ
แต่งออกส้มทั้งในนะคะแล้วก็ภายตรงนี้เป็นหนังดำหมดนะคะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจนะราคาเท่าไหร่นะ
479 ค่ะ
ละปีใหม่ด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือใครชอบแบบสไตล์แบบเนี้ยใครชอบแบบออกแต่งหน่อยๆแล้วก็
ใช่
ออกแบบคือมันออกแบบได้ลงตัวมากๆที่คุณแม่เคยบอกอะถ้าว่า nissan รุ่นนี้เป็นอะไรที่ปกติเราไม่ค่อยได้ซื้อ nissan เท่าไหร่แต่พอเป็น Black Edition เนี่ยคือขายดีมากมาถึง
แต่เราก็มี
มันขายออกไปเรื่อยๆหนูสังเกตปะมาเมื่อไหร่ก็ขายออกไปได้
เยอะอยู่นะคะ ใช่ใช่ใช่ก็คือก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าน้องก็ไปเรื่อยๆเหมือนกัน
เออ ใช่ด้วย option การใช้งานอะไรยังไงมันคือตอนนี้คุณแม่ว่ารถ กระบะพวกอะไรพวกเนี้ย หลังๆมาเขาทำ option ได้สวยขึ้นเยอะมากเลย
ใช่
เรื่องการใช้งานเรื่องอะไรยังไงพวกเนี้ยนะคะ
คุณแม่ลองเปิดให้ คุณผู้ชมดูหน่อย
โอเคเนี่ยเห็นไหมคะ
โอเค
มันก็สะดวกในการใช้งานหลายๆอย่างก็ไม่
จะได้เห็นความกว้างขวาง
ได้แคบหรืออะไรยังไงมากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวหนูลองขึ้นไปนั่งให้ดูก็ได้
ด้วยแคปเนี่ยคล้ายๆว่าปุ๊บมันได้ละมันก็ประหยัดกว่า4ประตูค่อนข้างเยอะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันบรรทุกของได้เยอะขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเขาก็เลยแบบว่าอันนี้อะไรเงี้ย
เรื่องความกว้างขวางหนูว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ
อืม อือฮึ
แล้วตัวนี้ด้วยความที่ใหม่แล้วนี่แอบมองเป็น
ใช่
push start แล้วไม่ต้องเสียบลูกกุญแจแล้ว นะคะ ป่ะคุณแม่พาดูข้างหลังดีกว่า
ได้เลย
คันนี้คุณแม่อยากเปิดหน้าไหมหรือว่ามันปี 2019 ก็เลยไว้ก่อน
ไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าปกติคือรับประกันได้ที่เพชรยนต์นะคะเรื่องพวก
โอเค
ชนหน้ามาถึงคานหรืออะไรยังไงเนี่ยไม่มีแน่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือได้รถเดิมอยู่แล้วอะค่ะคือถ้าคนเป็น เคยซื้อรถจากเราจะรู้ดีนะคะว่าอะไรยังไงบ้างอ่ะเป็นไง
อืม เอ้ยคันนี้ก็มีกล้องให้เหมือนกันค่ะ
คันนี้มีกล้อง
ใช่แล้วอ่ะ
รุ่นหลังๆรู้สึกว่ามันจะมีกล้องไว้ให้หมดเลยนะเหมือนรุ่น18 ขึ้นอ่ะไอ้นั่นก็ปี18
ใช่ค่ะ
19ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีกล้องให้พอรุ่นปีใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็น option ที่เพิ่มเข้ามาให้เลย
ค่ะ
โอเคภายในก็ดูสะอาดคันนี้เราต้องคือเห็นอย่างเงี้ย
เออเออมันมีจิ้งจกออกมาจาก
เห็นไหม <laughs> มีเด็กกลัวจิ้งจก <laughs> แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเดิมมากแล้วก็พวกเนี้ยเรายังไม่ได้ทำความสะอาดล้างอะไรเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเราล้างเนี่ยมาดูก็จะเอี่ยมกว่านี้นะคะก็เห็นพร้อมๆกันไปเลยอยากให้เห็นจริงๆจริงๆเนี่ยหลักการเราสองคนก็คืออยากให้เห็น
โอ้ my
ว่า เด็กไม่นั่นแล้วคุณแม่ก็กลัวจิ้งจกแต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
โอเค
นะคะก็จะเนี่ยค่ะก็จะเห็นพร้อมๆกันคือเราพยายามบอกว่าเอ้ยเอารถมาไม่ต้องมาทำอะไรมากนะไม่ต้องไปอะไรยังไงเดี๋ยวเราเห็นพร้อมๆกันเลยว่าอะไรยังไงได้บ้างนะคะ
โอเค
ค่ะอ่ะวันนี้กระบะเราซึ่งเราเป็นคนที่
เซียนมากๆค่ะ
เซียนมากๆเรื่องกระบะ นะคะเอ้ยขิงไอ้แม็กอันนี้ก็สวยมากเลยให้พี่ก็ถ่ายดูหน่อยมิซูรุ่นเนี่ยสวยนะคะ
เอ้ยแต่ Black Edition ก็สวยนะมันเป็นดำล้วน
คือตัวนี้คุณแม่ชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วตัว Black Edition
ใช่ คุณแม่เคยบอกแล้วว่ามันเป็นรุ่นที่นิสสันเขาแต่งออกมาได้ลงตัวมาก
ได้สวยมากแล้วก็ระบบช่วงล่างอะไรยังไงนิสสันเขาก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ
อ่ะ
วันนี้กระบะ
โอเควันนี้ก็เป็นไงคุณแม่คุ้มค่าคุ้มราคาไหมตามคอนเซปต์เรา
คือคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยเรื่องเนี่ยเขาจะเอามาให้เราดูเขาจะให้มาดูแบบสี่คันเนี่ยจะต่างกันหมดเลยหนูเห็นสองคันนี่ไหมคะว่าไมล์ค่อนข้างสูงหน่อย
ด้วยเรื่องสภาพการใช้งานอ่ะ ใช่ ใช่แต่จะได้รุ่นหลักไงจะได้โตโยต้าอีซูซุ
แต่ไมล์สูงหน่อย แต่ว่า ไมล์สูงก็จริงแต่การใช้งานหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยมันไม่ได้โทรมเลยมันไม่ได้โทรมหรือไม่อะไรยังไงเลยคือบางทีที่คุณแม่บอกตลอดว่าอย่าเอาระยะไมล์เอามาตัดสินรถมือสองซะอย่างเดียวต้องดูทุกอย่างหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบไมล์น้อยอาจจะโดนก็ได้อาจจะดูแลไม่ดีก็ได้
ก็คนใช่ บางคนอาจจะขับแค่50,000โลแต่ไม่เคยเอาไปเช็คเลย
อ่า
ไม่เคยเอาไปเข้าศูนย์เลยมันก็จะดูโทรมมากอยู่เหมือนกันนะ
ถูกค่ะก็คือการดูรถมือสองอยากให้เข้ามาดูด้วยตาตัวเองดีกว่านะคะหรือถ้าไม่ดูด้วยตาตัวเองก็ถ้าเชื่อมั่นเราเราก็จะถ่ายรีวิวอะไรให้ดูชัดทุกมุมแล้วก็บอกความจริงทุกอย่างนะคะก็คือมั่นใจได้ว่าถ้ามาซื้อรถที่เราเนี่ยเราพยายามมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่แล้วนะคะวันนี้เราสองคน
ค่ะ เย้วันนี้เราสองคนก็จบ EP 83 แล
รู้สึก้ว่าความ
ว
alert มีน้อยวันนี้
ไม่สนุกมาก
สนุกมากเหรอเจอจิ้งจกด้วย
มันออกมาจากเลยเนี่ยมันออกมาจากแคปเมื่อกี้ตอนเปิดลงมา
เออ
อ่ะโอเคค่ะก็วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะอยู่ในซอยเสรีไทย68แยก1
ค่ะ
ถูกปะ
ถูก
ถูกอ่ะโอเค หรืออยู่ใกล้ๆสวนสยามนะคะกรุงเทพค่ะถ้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลองโทรเข้ามาก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังมีโปรส่งฟรีทั่วไทยอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่
เออ ถูกต้องค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
คือเชื่อมั่นได้เรื่องราคากับคุณภาพไปด้วยกันแน่นอน
ใช่แล้วก็คุณแม่นี่ก็พยายามเซ็ตราคาให้อยู่ตรงกลางตลาดอยู่แล้วเราจะไม่มีโดดจนเกินไปเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องคุณภาพก็คือเรารับประกันแน่นอนเราพูดตลอด
โอเคได้เลยค่ะก็วันนี้เราสองคนพอกันแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถูกต้องแล้วขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ